สวัสดีครับ
สวัสดีทุกท่านนะครับ มานั่งคู่กันแบบนี้ก็เนี่ยใส่เสื้อ olight นะฮะ จัดโปรอีกแล้วนะครับ ก็มาแจ้งข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับโปรโมชั่นของไฟฉาย olight ในรอบเดือนกันยายนนี้นะครับ ที่จะจัดโปรโมชั่น ในวันนี้นะฮะก็คือวันที่ 27 กันยายนเวลา 2 ทุ่ม แล้วก็มีไปจนถึงวันที่ 2 ตุลาคมเวลา 10 โมงนะครับ รอบนี้ลดราคาหลายตัว แต่ว่าจะไม่ค่อยมีรุ่นใหม่นะครับ จะเป็นรุ่นเก่าจัดหลายรุ่นจริงๆนะครับ ที่เอามาให้ดูในคลิปเนี้ยก็ มีทั้งไฟฉายติดปืนสั้น แล้วก็ไฟฉายติดปืนยาวนะ ปืนสั้นก็มี 3 รุ่นนะฮะซึ่งทั้ง 3 ตัวนี้เคยรีวิวไปหมดแล้วนะฮะก็จะมี Baldr Pro ซึ่งเป็นสีใหม่นะ ตัวเนี้ยเป็นสีน้ำเงินนะครับ เป็นสีใหม่ Limited Edition แล้วก็ Baldr Mini มีเลเซอร์พร้อมไฟฉายนะฮะ
เลเซอร์ ใช่
แล้วก็ PL Mini 2 ตัวนี้ไฟฉายอย่างเดียวไม่มีเลเซอร์จะตัวเล็กหน่อย เดี๋ยวจะแกะให้ดูเนาะ ส่วนอีก 2 ตัวนะฮะเป็นรุ่น Odin Odin ธรรมดากับ Odin Mini นะครับ อันนี้เป็นไฟฉายติดปืนยาว เดี๋ยวจะลองติดให้ดูด้วย 2 ตัวนี้ยังไม่เคยรีวิวนะฮะเดี๋ยวจะติดปืนยาวให้ดูนะครับ ที่เคยรีวิวไปมันเป็น
เป็น Odin Turbo
ตัวเทอร์โบนะครับ
ครับ
ไอตัวนี้ก็เป็นตัวธรรมดากับตัวมินิเดี๋ยวลองติดให้ดู
ไอตัว Odin Turbo เนี่ยเมื่อก่อนตอนที่รีวิวเนี่ยเดี๋ยวสมาชิกจะสับสนว่ามันต่างยังไง Odin ธรรมดา Odin Turbo นะครับ Odin Turbo เนี่ยแสงมันจะพุ่งเป็นลำ
ใช่
พุ่งเป็นลำแบบส่องได้ไกลอ่ะไกล
ไกลมากเป็นกิโล วันนั้นเราลองส่องกันดูอ่ะ
ส่องถึงจริงด้วยนะไกลมากนะครับอันนั้นแสงจะพุ่งเป็นลำ
ถึ ง ใช่
ส่วนตัว Odin ธรรมดาเนี่ย ก็จะ 2,000 ลูเมนนะครับพุ่งไกล 300 เมตร มันจะแสงออก กว้างๆกระจายกระจายนะครับก็แล้วแต่
มัน
จะเลือกใช้
มีข้อดีก็คือมันมองเห็นภาพกว้างไงแต่นั่นคือมันบีมเป็นลำเลย
บีม ไปไกลนะครับ
อ่ะก่อนที่จะไปดูรายละเอียดของไฟฉาย มีของแจกอีกแล้วนะพูดถึงของแจกก่อนแจกฟรีทุกคนนะครับสำหรับท่านที่เข้าไปสมัครสมาชิก
ครับ
ของเว็บ olight แล้วก็ลงทะเบียนนะครับ ก็จะได้รับไฟฉายพวงกุญแจรุ่น i1R2 นะครับ มันมี3สีเขาจะสุ่มแจกนะครับ อย่างที่เอามาให้ดูอันนี้เป็นสีส้ม มันตัวเล็กจิ๋วอ่ะเป็นพวงกุญแจ มันมีข้อดีก็คือมันไม่ต้องใส่ถ่าน มัน
ใช้ชาร์จเอา
เสียบสาย USB ชาร์จได้เลยสะดวกสบายนะฮะ ส่งมาให้สีส้มยังไม่ได้แกะเลยเนี่ย
เพราะว่าถ้า
มาแกะให้ดูพร้อมๆกันนะฮะ
เกิดว่า ตัวไฟฉายเล็กๆอย่างเงี้ยถ้าใช้ถ่านนะเป็นถ่านกระดุมแน่นะครับจะหายากแล้วก็ใช้ได้ไม่นานตัวนี้ใช้ได้นานนะเพราะผมติดพวงกุญแจผมอยู่ผมได้มาก่อนคุณปอนเลย
สวยว่ะ ใช่ ใช่ ผมเพิ่งได้เนี่ยแหละ ผมเพิ่งได้มามันใช้ไงวะนี่มันถอดไงเนี่ย
นะครับ หมุนเข้าหมุนเข้า นะครับหมุนเข้าไปนะครับตัวนี้จะเปิดความสว่างได้2ระดับนะครับใช้หมุนเวลาเปิดเนี่ยอันนี้ความสว่างน้อยอันนี้สว่างจ้า
นี่ไงในนี้เขาบอกอยู่2 ระดับ
นะครับนี่สว่างน้อยนี่สว่างจ้า
สว่างน้อยคือ5ลูเมนเปิดได้ 6ชั่วโมงส่องไกล9เมตร
ครับ ครับ
สว่างจ้า150ลูเมนส่องไกล40เมตรเลยเหรอ
ไกลมาก
โอ้โหแต่
ไม่แพ้ไฟฉายตัวใหญ่บอกตรงๆเลยลูกผมนี่เอาไปเล่นประจำเลย
ถ้าเกิดเปิด150ลูเมนมันจะอยู่ได้แค่15นาทีนะ
ใช่ครับ
เพราะว่ากำลังไฟมันเยอะกว่าเปิดไงวะพี่เวีย
สว่างมากนั่นแหละ
อันนี้คือสว่างมากใช่ไหม
อันนี้สว่างมากใช่
สว่างน้อยโอ้ เฮ้ยใช้ได้อยู่ชอบ
สว่างน้อยนี่ก็มองทางเห็นแล้วนะผมติดพวงกุญแจไว้เลยรุ่นนี้ผมได้มานานแล้วใช้ชอบมาก
อันนี้เท่าไหร่เนี่ย690เลยนะ แจกฟรีนะครับ
ครับ
690 บาทแจกฟรีถ้าเกิดซื้อของในเว็บอ่ะซื้อไฟฉายรุ่นอื่นๆนะฮะซื้อครบ 1,499 ไม่เสียค่าส่งแต่ถ้าเกิดจะเอาแค่ไฟฉายแจกฟรีเนี่ยต้องเสียค่าส่ง149 บาท ก็คุ้มอยู่นะ
คุ้มมาก
คุ้มอยู่เฮ้ยในนี้ก็มีสายชาร์จนี่
สาย USB เขา จะแปลกนิดนึงนะครับก็ไป
ยังไง แปลกยังไง
พลิกคว่ำพลิกหงายกันเอาว่า เวลาชาร์จเนี่ยมันต้องพลิกด้านไหนนะครับ
ว่ะใช่
เพราะว่าผมก็ตอนชาร์จผมตอนแรกผมก็ ลองพลิกคว่ำพลิกหงายดูก็ใช้ได้
แต่ก็ใช้ได้ชาร์จได้ <laughs> เทียบกับสายชาร์จ USB ปกติใช่
นะ ครับ เล็กๆดีนะครับบางเล็กดี
เขาทำมาขนาดเล็กปิดไอ้หน่อย
ปิดก็คลายออก
ตื่นเต้นนะไม่เคยใช้
คลายออกถ้าเกิดคลายเยอะ นะครับหมุนคลายเยอะปุ๊บก็เราจะเห็นรูชาร์จเวลาใช้ก็ดันเข้าไปมี O-ring นะครับสังเกตมี O-ring กันน้ำได้ระดับหนึ่งแหละ
อุ้ย
หมุนเข้า
มันก็กันได้เยอะนะ IPX8
เปิด หมุนปุ๊บนะครับสว่างมากหมุนเข้าไปอีกจังหวะหนึ่ง
น้ำหนักเบานะ 13.5 กรัม
เบามาก
เบาจริง
สีส้มสวยขอละกัน
ไม่ให้ แกมีแล้วโอ้ฉันเพิ่งได้
<laughs> มีสีดำ <laughs> มีสีดำ
โถเอ้ย อ้าวมีอะไรอีก ของแจกน่าจะมีแค่นี้นะ
ตัวนั้นแจกหรือเปล่านะเครื่องมือน่ะ
เฮ้ยไอ้นี่ไม่ได้แจกไอ้นี่แถม
อ๋อ
O2 มัน ดีไซน์ใหม่ว่ะ
ครับ
ไม่เหมือนกับตัวที่ให้ดูก่อนหน้านี้นะ
ผมเห็นในเว็บเขาแล้วก็ชอบไปตัวนี้เดี๋ยวต้องจัด
เฮ้ยมันมีมีดด้วยว่ะ
ไม่ธรรมดานะเนี่ยเห็นเล็กๆอย่างเงี้ย
เดี๋ยว ใช่มีดป่ะเฮ้ย
ใช่
ใบมีดเริ่มเลย <laughs> เฮ้ยน่ารักว่ะ เฮ้ยคมอยู่นะดูแล้วคมอยู่นะ
ดูดีดูดี
เฮ้ยได้อยู่เฮ้ยออกแรงนิดเดียวเองเนี่ย คมอยู่นะ
ไหนทำอะไรได้บ้างขอชมนี่มีบอกเบอร์
จับดีๆเดี๋ยวมีดบาด
เหล็กไว้ด้วยนะครับเหล็กเป็น AUS 8
เป็นพวงกุญแจนะเหน็บแบบ อะไรนะขอบกางเกงอ่ะหูกางเกงอ่ะ
ใช่
แล้วก็มีไขควงแบนไขควงแฉก เปิดขวดได้ อะไรอีกอะ แค่นั้นมั้ง
น่าจะแค่นั้น
แล้วก็มีดนั่นแหละ ทำดีอยู่นะวัสดุก็เป็นน่าจะสเตนเลสนะเพราะมีน้ำหนักอยู่
ครับ แต่เบาอ่ะ
แต่หรืออลลอย
อลูมิเนียมเปล่าอลอยมั้ง นะ
ไม่แน่ใจนะแต่น่าจะอลลอย
โอ้แต่ดูดีเลยแหละ
ไม่อลลอยก็เลสอ่ะ <laughs> ดูดีดูดีแต่อันนี้ไม่ได้แจกอันนี้แถม ต้องซื้อของให้ครบเท่าไหร่อ่ะ 4,488 บาทถ้าสมมุติซื้อไฟฉายอ่ะ
ครับ
ซื้อไฟฉายก็ได้แถมละ มูลค่า960 บาทนะอันเนี้ย พูดถึงไฟฉายติดปืนสั้นก่อน
อ้าวว่าไปเลย
อ่ะตัวเนี้ยเป็นตัวใหม่ล่าสุดที่เขา พยายามที่จะโปรโมทในรอบนี้นะครับก็คือไอ้ Baldr Pro Limited Edition สีน้ำเงินนะครับอ่ะพี่เบียร์ unboxing เลย
ตัวนี้ก็ผมก็ คุ้นเคยกับมันดีอยู่นะครับเพราะว่ามีตัวที่ใช้
ใช่ ก่อนหน้านี้ที่เรารีวิวไปก็เป็นสีดำเนาะ
ประจำตัวอยู่ ก
ลองมีดเลยเหรอ
ล่องจะขาดนะครับงัดเฉยๆ
อ๋องัดทำไมต้องใช้มีดงัดอ่ะ
มัน เดี๋ยวขาดนะครับ
โอเคฉันยังไม่ได้แกะเลยเนี่ย
เปิดกล่องมาปั๊บ
ระวังหล่นนะ เฮ้ยสวยอยู่นะ
สวยอ่ะ
สวยอยู่นะ
สวยอ่ะสีน้ำเงินนะครับออกเป็น
สีนี้เขาจะน่าจะเรียกว่า Navy Blue ใช่ไหม
สวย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 นะครับ ตัวนี้เป็นมีเลเซอร์ด้านล่างนะครับฉะนั้นจะไม่ได้ใช้ ระบบชาร์จนะครับจะเป็นแบบเปลี่ยนถ่าน
ใช้ถ่าน
ตัวนี้เราเอาแผ่นกั้นออกก่อน นะ
จริงๆตัวนี้เคยรีวิวไปแล้ว
แล้วก็ ใช่
คือสเปคมันเหมือนกันเลยลองเข้าไปย้อนดูคลิปที่รีวิวนะครับ
ครับ
อันนี้เอามาให้ดูแค่ความสวยงามสีสันที่แปลกใหม่ขึ้นไปเพราะว่าตัวนี้เป็นสีใหม่สีน้ำเงินนะครับ
เอาย้อน นิดนึงแล้วกันวิธีใช้นะครับก็จะเปิดปิดก็กดเข้านะครับตัวนี้ด้านล่างเนี่ยเป็นปรับไฟฉายอย่างเดียวเลเซอร์อย่างเดียวแล้วก็เลเซอร์ไฟฉายนะครับผม เปิดปิด นะครับถ้า กดค้างปล่อยดับกดค้างปล่อยดับนะครับเลเซอร์จะอยู่ด้านล่างเนี่ย เราจะเปิดพร้อมทั้งเลเซอร์ทั้งไฟฉายก็ได้หรือจะเปิดเลเซอร์อย่างเดียวก็ได้
ตัวนี้เลเซอร์แสงสีเขียวนะ
แสงสีเขียวครับ
ชัดมากมองเห็นชัดมากตอนกลางวันก็ชัดนะครับ
ชัด แม้ใน เวลากลางวันนะครับถ้า
ใช่
โหมด strobe ก็บิดพร้อมกันนะครับสองข้างพร้อมกันก็จะเป็น strobe
ลองติดปืนหน่อยสิ
ตัวนี้บอกตรงๆเลยว่ามันเหมาะกับพวกปืน
full size
full size นะครับพวกก๊อก 17นะปืนเคลียร์นะครับก๊อก 17ก๊อก 21 41 นะครับ
พวก CZ Shadow ก็ติดได้นะ
สวยสวยเลย shadow สวยเลยนะครับ
ติดสวยเลยสิ ใช่ เนี่ยมันก็จะยื่นโผล่มานิดนึงนะอ่ะ ที่ อันนี้ก๊อก17นะปืน full size
19ติดได้ไหม19ก็ติดได้นะครับ
ลอง 19ดู 19เป็นไซส์ compact นะครับ
สำหรับท่านที่ต้องการแบบว่าความอยากได้ความสว่างแบบโหสูงจี๊ดเลยนะครับไฟฉายโดดเด่นนี่เลย
19ก็ติดแล้วก็ยังสวยอยู่นะมันก็จะโผล่ยื่นมานิดนึงก็ดูแบบดูดุขึ้น
ใช่ เปิดปิดนะครับ
มาหน่อยนะ ใช่
ใช้ง่ายนะครับเปิดสโตป นิ้ว สังเกตดูนะครับตัวไฟฉายใช้ได้ทั้งมือซ้ายและมือขวานะครับผม
ก็มีคนถามมาเยอะนะว่ามันติดได้กับปืนอะไรบ้างเราก็ บอกงี้แล้วกันปืนที่มีราง พวกรางปืนก๊อกก็ได้หมดรางพิกาตินี่ยกเว้นไอ้พวกซิก365ราง HK
ที่เป็นรางเฉพาะ
ใช่มันจะติดไม่ได้นะฮะพวกรางของสมิธก็ติดได้นะสมิธติดได้หลายรุ่น
ครับ ติดได้ ครับ
โค้ที่มีรางก็ติดได้นะ
อือฮึ
พูดถึงราคานะราคาเต็ม 4,800 นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นสีใหม่เนี่ยสีน้ำเงินเนี่ย
ครับ
ราคาเต็มอยู่ที่ 4,880 นะครับแพงกว่ากัน80 บาท
นิดเดียว
แต่โปรโมชั่นรอบนี้เขาลด 35% นะลดแล้วก็เหลืออยู่ที่ประมาณ
โอ้โห
3,100 บาทแต่เราไม่แนะนำให้ซื้อตัวเดียวเราแนะนำให้ซื้อพ่วงมันจะมีให้เลือกซื้อในหน้าเว็บอะซื้อพ่วงกับไอ้พวกโอโบที่เป็นหลอดไฟไฟฉายตั้งแคมป์หรือไม่ก็ไฟฉายมินิพวก
ครับ ครับ
i5 UV อะไรพวกเนี้ยโอ้ยมันจะลด 45% ลดเยอะมากเท่ากับว่าเราเพิ่มอีกแค่หลัก10 บาทหลักร้อยบาท
ครับ
เราก็จะได้ไฟฉายหรือไฟฉายตั้งแคมป์ดีๆอีกตัวหนึ่งอะ
คุ้มมาก
คุ้มแนะนำให้ซื้อพ่วงนะ
มันพอคิดแล้วมันจะถูกลง
ใช่
ไปเยอะเลยนะครับ
คือ แหมเพิ่มอีก10 บาทจะได้ของมูลค่าหลักร้อยอ่ะหลายร้อยด้วยนะครับ
ใช่ ใช่
แนะนำให้ซื้อพ่วงนะตัวนี้โอเคผ่านไปเพราะเรามีหลายตัวเราจะไปแบบรวดเร็วนะครับ
ไปเลย
อ่ะต่อ ไป
Brother Mini
Baldr Mini ไอ้ตัวนี้ก็เคยรีวิวแล้ว
รีวิวไปแล้ว เป็นไฟฉายที่ขนาดย่อมเยาลงมานะครับขนาดเล็กลงมาเพื่อติดกับพวก
ปืนขนาดเล็ก
compact ปืน compact subcompact ต่างๆ
ไซส์ compact อ่ะว่าแล้วก็ติดไปเลยก๊อก19เนี่ยเอา
แน่นอนเลย นะครับ ติดแล้วเลื่อนนะครับ เลื่อนมา
ติดก๊อก19ก็พอดีนะสวยนะ
อันนี้ก๊อก19
ก๊อก19ก็ไซส์ compact นะครับ
ครับ ติด17ได้ไหม
ติดได้
ติดได้สินะครับ
ติดได้หมดนะฮะแต่ความสวยงามก็แล้วแต่คนชอบนะมันก็อีกเรื่องหนึ่ง
17 เลื่อนมาเนี่ย17จะอยู่ประมาณนี้
ใช
นะค่รับแต่ว่าใน ที่ผมคิดว่านะก็พวก compact จะสวยกว่า
จะสวยกว่าใช่
ครับจะสวยกว่ามันค่อนข้างพอดี
ตัวนี้รู้สึกจะมี2สีนะสีดำกับสีทราย
ครับ
ราคาเท่ากันเลยทั้ง2สี 4,150 บาทโปรโมชั่นลด 31% ลดแล้วก็เหลือประมาณ 2,800 ลดมา1,000 กว่าบาทเยอะอยู่นะ แต่ก็ไม่แนะนำให้ซื้อตัวเดียวเดียวๆเหมือนเดิม ให้ซื้อพ่วงเข้าไปเลือกซื้อกับไฟฉายตัวเล็กๆนะฮะมันจะลด
คือ พ่วง ครับ
40% ลดแล้วก็เหลือ 2,800 2,900 เพิ่มอีก 20-30 บาทอ่ะได้ไฟฉายอันละเป็นร้อยอ่ะถ้าซื้ออันเดียวเดียวๆนี่โคตรพลาดเลยบอกอย่างนี้แล้วกัน
อืม
<laughs> นะโอเค ถ้าอยากดูรีวิวฉบับเต็มให้ย้อนไปดูนะครับตัวนี้ อ่ะต่อไป ตัวนั่นเลย PL Mini 2
PL mini นี่ตัวนี้จะเป็นไฟฉาย
เล็กจิ๋วเลย
อย่างเดียวไหม
ไฟฉายอย่างเดียว
ครับ
ไม่มีเลเซอร์
ตัวนี้ไฟฉายอย่างเดียวไม่มีเลเซอร์นะครับ
สำหรับคนที่ไม่จำเป็นต้องใช้เลเซอร์ไงเอาแค่ไฟฉายติดปืนส่องสว่างเพราะราคามันจะถูกลงมานะตัวเนี้ย
อยาก ใช่
ราคาเต็ม
ก็
2,880 ลดเหลือ 1,440 บาทโคตรถูก
เหลือ 1,000 กว่าบาท โอ้โห
โคตรถูก
ครับ
1,440 ไม่ซื้อไม่รู้ว่าไงแล้วนะสำหรับคนที่
จาก 2,000 กว่านะตัวนี้
2,880 อ่ะ
ครับ
ลด 50% เลยเหลือ 1,440 นะฮะ
ครับร้านผมเหลือเพียบเลยเนี่ย
จะขายได้ไหมเนี่ย
ขายได้เดี๋ยวหมดโปรโมชั่นก็
อ๋อ ถ้าจะเอาราคา 1,400 เนี่ยต้องรีบซื้อตอนโปร
ถูกต้องครับ
ถ้าหมดโปรแล้วเนี่ยไปซื้อร้านตะเบียเนี่ยก็ราคาเต็มนะ <laughs> เพราะตะเบียก็เป็นตัวแทนจำหน่ายด้วยนะ
ครับ <laughs> เหลือเยอะเหลือเยอะนะครับเหลือหลายตัวเลย PL นี่นะมีทุกรุ่นนะครับจริงๆก็มีทุกรุ่นแต่ว่าถ้าอยากถูกตอนนี้ผมก็อยากให้เพื่อนๆได้ซื้อของถูกแหละก็ซื้อในช่วงโปรโมชั่นนะครับ
ใช่ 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 ใช่คือเรารีวิวเองเราก็เจ็บเองเพราะเราเป็นตัวแทนเราเอามาขายเองด้วยไง
ถูกต้องนะครับ
ก็อย่างที่เคยบอกไปในหลายๆคลิปนะฮะ
บอกตรงว่าส่วนลดผมยังไม่ได้เท่ากับ
ใช่ไม่เยอะเท่านี้เลย
โปรโมชั่น
อ่ะ จบไปเนาะอันนี้เคยรีวิวไว้แล้วนะครับตัว
ครับ ครับ
PL Mini 2 ลองไปย้อนดูเต็มๆเอานะฮะ
ครับ
ต่อไป
มาตัวที่ใหม่ๆ
คนขอมาเยอะไฟฉายติดปืนยาวเนี่ย
ที่ ยังไม่เคยรีวิวบ้างดีกว่าตัวไฟฉายติดปืนยาวเนี่ยของ olight เขามีให้เลือกอยู่ รู้สึกจะ3รุ่นนะครับ แกะเลยนะ
แกะดิยังไม่ได้แกะเลยเนี่ยซีลพลาสติกมาเนี่ย
ถนอมไหม อ่ะ
โคตรถนอมเลย
เปิดมาอย่างกับกล่อง iPhone นะครับ
แพคเกจจิ้งเขาดูดีมากฮารุฮารานะครับ
เปิดเลยนะ
เปิดดิอยากรู้เหมือนกัน
นะครับเปิดออกมา
นี่ก็ไม่ได้แกะเนี่ย
Olight Odin นะครับหน้าตาเป็นแบบนี้
เฮ้ย ตัวเล็กกว่าเทอร์โบหน่อยไหม
นี่
หรือพอกันใช่ไหม
เท่ากัน ครับผมเคยเอาออกมาเล่นแล้วเท่ากันเลย แต่ว่าตัว Odin mini เนี่ยตัว จะเล็กกว่านิดนึงนะครับเล็กกว่านิดนึงแล้วก็มันจะแตกต่างเรื่องรายละเอียดขาเดี๋ยวมาเปิดให้ดูนะครับว่าเป็นไงไอตัวนี้ยังไงต้องใส่ให้สมาชิกดูไหม
ควรจะใส่ หรือยังไง
ควรจะใส่นะครับตัวนี้ผมแนะนำเลยกับพวกลูกซองนะอย่างนี้เลย
พูดดัง
กับพวกลูกซองนะครับตัวนี้ผมแนะนำเลยกับพวกปืนลูกซองเดย่า MK12 กับพวก ลูกซองสไตล์แบบ M4 ยุคใหม่ๆเนี่ยที่มีรางติดไฟฉายเนี่ยถ้าอยากจะหาไฟฉายที่ทนแล้วก็รับแรง recoil ของลูกซองได้จริงๆนะ
ตัวนี้แนะนำเลย
ครับผม
ใช่เพราะเรา test กันแล้วรับได้ไม่ขาดนะฮะ
ครับ ตัวนี้เป็นระบบชาร์จแม่เหล็กนะครับ
ใช่ ที่เอาให้ดูที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นชาร์จแม่เหล็กทุกตัวนะ
ตัวนี้ระบบชาร์จมันจะติดขานี่แล้วก็มีหางหนูสำหรับเอาไว้เปิดปิด
แสงเป็นไงแสงนวล
แสงนวลๆออกสีเหลืองนะ ใจกระจายฟุ้งๆนะครับตัวนี้ เราจะเอามาทำเป็นไฟฉายแบบปกติก็ได้เลย
ใช่ไฟฉายพกพาได้
ได้เลยนะครับ
แล้วข้างหน้าก็ทำเป็นเงี่ยงฟันฉลามเอาไว้กระแทกได้นะฮะ
หาซองใส่ตัดซองหนังใส่หน่อยสวยนะครับสวยเลย
ไฟฉายติดปืนยาวก็แนะนำ3ตัวนั่นแหละพวกตระกูลโอดินเทอร์โบโอดินธรรมดาโอดินมินินะฮะ
ตัวนี้เวลาติดเข้าไปแล้วเนี่ยล็อกก็ดันเข้านะครับ แล้วมันก็จะแน่นมันจะแน่นเลยนะครับจะแน่นเลย
โคตรแน่นเลยนะ
เวลาปลดก็ดึง ออกนิดนึง แล้วก็ เอาออกนะครับ
ติดเลยไหม
เอาสิมา
เฮ้ยอย่าเพิ่งติดเดี๋ยวให้ติดทีเดียวเอาแกะตัวมินิดูก่อน
เอาโอเค ตัวมินิเดี๋ยวมันจะสับสนกันนะ
เดี๋ยว
เอาอุปกรณ์ของ
เอา หรืออะไรออกมามั้งเนี่ย
หรือออกมาหมดแหละ
ชิบหายแล้วกูจะเก็บไงวะเนี่ย
ตัวนี้ Odin mini นะครับมันจะแตกต่างกันอยู่นิดนึงนะครับ แตกต่างกันอยู่นิดนึงแต่ว่าการเลือกซื้อเนี่ยมันชัดเจน มากๆว่าเราจะเลือกตัวไหนนะครับ Odin mini เทียบกับ
โอดินธรรมดา
โอดินธรรมดานะครับ
ขนาดมันสั้นกว่านะเล็กกว่า
สั้นกว่า เล็กกว่าเนี่ยอยู่อย่างนี้เลยนะ
พอติดปืนแล้วมันก็จะทำให้ได้น้ำหนักเบาน้ำหนักไม่เยอะนะ
ครับ
ตัวนี้ก็ชาร์จไอ้แม่เหล็กเหมือนกันเนาะ
ชาร์จแม่เหล็กเหมือนกันมีหางหนูเหมือนกันนะครับ ดูลักษณะแล้วหางหนูจะเท่ากันนะครับล็อกก็เหมือนกันระบบล็อกนะครับที่ผมบอกว่ามันแตกต่างชัดเจนเนี่ย ว่าเราจะเลือกซื้อไฟฉายรุ่นไหนนะครับ มันเลือกไม่ยากเพราะว่า ต้องดูปืนท่านก่อนเป็นหลักเลยว่าปืนของท่านเนี่ย ใช้ ขาจับเนี่ยแบบไหนถ้าเกิดว่าเป็นปืนลูกซองหรือว่าอะไรเนี่ยผมแนะนำไปตัวใหญ่นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นพวกปืนลูกกรด พวกปืนที่ ใช้ขาจับแบบ M-Lock นะครับเพราะว่า Odin mini เนี่ยสังเกตนะฮะเขาให้ขา แบบ M-Lock มา อย่างเดียวเลยนะครับอย่างเดียวเลยแต่ท่านต้องไปจับกับกระโจมที่เป็น M-Lock เท่านั้น นะครับพวกตระกูล M4 หรือว่า พวกปืน.22อะไรต่างๆนะครับ
ก็เหมือนเขาตั้งใจทำให้มากับติดไอ้ปืนพวกเล็กยาวอ่ะปืนพวกนั้นอ่ะ
แม็ก พู มันเลือก ประมาณนั้นนะครับ
ใช่เพราะว่ารางมันจับคู่กับพวกนั้นเนาะ
ใช่ครับนะครับล็อกเข้าไป
แล้วขนาดมันก็เล็กด้วยอ่ะ
ล็อกเข้าไปอย่างนี้นะครับ ตัวจับมันก็จะสามารถบิดล็อกได้ด้วยนะครับถ้าเรากด กดปุ๊บเราก็ปลดออกมาปลดไฟฉายออกมาได้นะครับเวลาติดปืนแล้วกดก็ปลดออกง่ายๆเลย แล้วก็สามารถที่จะ บิดล็อกได้ถ้าเราไม่ต้องการปลดนะครับบิดล็อกเราจะกดปุ่มนี้ไม่ลงนะครับมันจะมีเนี่ยมีลูกศรอยู่ล็อก กับ unlock นะครับ
Odin mini ราคา 4,480 ลด 30% เหลือ 3,100 นิดๆนะครับ แต่ก็ไม่แนะนำให้ซื้อตัวเดียวแนะนำให้ซื้อพ่วงนะครับ ซื้อพ่วงก็พ่วงกับไฟฉาย i5T ลด 40% นะเหลือ 3,300 ลดมาเยอะมากลดมา 2,200 นะฮะ ส่วน Odin ตัวธรรมดานะฮะตัวใหญ่ ราคา 5,100 ลด 25% เหลือ 3,800 นะฮะ แนะนำให้ซื้อพ่วงจะอยู่ที่ประมาณ 3,900 เพิ่มอีกประมาณ100ได้ไฟฉายอีกอันหนึ่งไปใช้นะฮะคุ้มกว่าเห็น
ครับ คุ้มมาก
เอาติดลูกซอง ติดเข้าไปแล้ววิธีการติดตั้งเนี่ยให้ไปย้อนดูในคลิป Odin Turbo นะครับเราเคยสาธิตไว้แล้วนะฮะ ติดไม่ยากนะฮะติดง่ายเนี่ยเปลี่ยนได้จะมาติดด้านข้างหรือติดด้านล่างก็ได้อย่างตอนนี้พี่เบียร์ติดด้านข้างนะ เฮ้ยมัน adapt ได้เยอะว่ะ นะนี่ก็ติดแบบข้างล่างลงมาหน่อย สวยอะดูโหดเลยอะ กระบอกนี้พี่เบียร์ก็แต่งเต็มนะใส่โค้งใส่คอมนะสวิตช์หางหนูอยู่ตรงไหนเวลาเรากำ
แอมด้าม
เรากำกระโจมแล้วเราก็กดสวิตช์เปิด
ได้เลยนะครับ
ใช่ เปิดง่ายปิดง่ายนะครับ
ถอดออกไปใช้เป็นไฟฉายธรรมดานะครับเก็บใส่กระเป๋าไปต่อเลย ติดปืนนะครับดันล็อกเข้าไป
โปรโมชั่นรอบนี้นอกจากจะมี5ตัวที่เอามารีวิวให้ดูในคลิปเนี้ย มันยังมีรุ่นอื่นอีกนะพวกไฟฉายพกพาขนาดเล็กขนาดใหญ่นะฮะยกตัวอย่างเช่นไอ้รุ่น Warrior X Pro Seeker 3 Betan 3 S2R โอ้เยอะมากนะครับท่านลองเข้าไปในเว็บไซต์ olight แล้วก็กดเลือกซื้อเลือกหาดูนะครับลิงก์สั่งซื้อจะอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปนี้แล้วก็ในคอมเมนต์ปักหมุดนะครับจะปักหมุดไว้ให้เลยลิงก์สั่งซื้อนะฮะแล้วก็รายละเอียดของไฟฉายรุ่นต่างๆที่เอามารีวิวเนี่ยก็จะทิ้งไว้ให้เหมือนกันทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็เข้าไปเลือกซื้อเลือกหากันนะฮะ ระยะเวลาโปรก็อย่างที่บอกว่า2 ทุ่มคืนนี้ไปจนถึงวันที่2ตุลาเวลา10 โมงนะครับ ลดเยอะแบบนี้ไม่รีบซื้อไม่ได้นะครับเพราะถ้าเกิดว่าหมดโปรแล้วท่านจะต้องซื้อราคาเต็มนะฮะ
ครับผม นะครับหมดโปรแล้วก็มาซื้อที่ผมนะครับ
<laughs> ใช่ก็โดนราคาเต็มนะ อ่ะ สำหรับตัวที่ไม่ได้จัดโปรโมชั่นไม่ได้ร่วมโปรโมชั่นนะฮะก็มีส่วนลดนะมันจะมีช่องใส่ CODE ส่วนลดตอนชำระเงินนะพิมพ์ CODE ส่วนลด Ma Doo Gun นะฮะชื่อช่องผมเลยไม่ต้องเว้นวรรคนะพิมพ์ติดกันเลย Ma Doo Gun ภาษาอังกฤษลด 12%
ครับ
นะครับ สำหรับรุ่นที่ไม่จัดโปรนะฮะ เดี๋ยวจะมีไลฟ์สดนะ
ครับ
มีไลฟ์สดทาง เพจ olight นะครับก็ประมาณ สองทุ่มครึ่ง
ครับ
นะครับอีกวันหนึ่งก็จะไลฟ์สดทาง YouTube เนี่ยแหละ
ครับ
นะฮะ พูดเกี่ยวกับไฟฉายเนี่ย
ครับถ้าท่านใดมีคำถามนะครับ
นะฮะ ก็เตรียมไว้ถาม
จะเตรียมไว้นะครับจะถามกันในไลฟ์สดนะครับจะพยายามตอบทุกคำถาม
ใช่ ถ้าปัญหาเรื่องการใช้งานไฟฉายอะไรพวกนี้นะว่าจะซื้อรุ่นไหนมาติดปืนอะไรแบบนี้นะครับ
ครับ ครับ
โอเคสำหรับคลิปนี้ผมกับพี่เบียร์ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมไปเลือกซื้อเลือกหากันนะครับสวัสดีครับ
อ่า